นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยเนาะ
ครับผม
เป็นหยังคือมามืดๆแท้เนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยมาเบิกบัวบางใบให้เพิ่นนวดสายล่างอาจารย์แน่นอนนี่หลีนี่ เอฟ ซี โทรมาดินี่บ่พอกันอาจารย์เดี๋ยวนี้
อืมบ่พอเลยแม่นบ่
เอฟ บ่ไอ้บ่พอกันเอฟพอดี เอฟ ซี โทรมาบอกว่าของเพิ่งมาถึงคืนเดียวว่าซั่น
อืม
เมื่อคืนนี้ไปทำงานเราที่เฮ็ดเป็นหมอนวด
จ้ะ
เพิ่นทำงานนวดอยู่พัทยา
อืม
ของมาถึงคืนเดียวคืนนี้นะพูดไม่ใช่พูดลามกนะแอดว่าซั่นหนูได้ผัวฝรั่งว่าซั่น
อืม
ได้แล้วผัวฝรั่ง
ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
โอ้ยก็จังว่าผมว่าห่วยมาขังคักเนี่ยแต่ซ้ายล่างอาจารย์บ่ผิดหวังตัวนี้ว่าซั่นดอกจังว่าผมก็เลยว่าสิมาเบิกเพิ่มหาแถวก็ดีพวกไปอยู่น้ำเจ้าน้ำนายให้นายอุปถัมภ์คำชู้นะเขาเจ้าก็โทรมาบูชาหลายบาทนี้แม่ค้าแห้งคักบาทนี้โทรมาบ่ขาดเจียนขาดสายเดี๋ยวนี้นวดนั่งกวักนี่กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภนี่บ้า
จ้ะ
ยอาจารย์เอ้ยจักสิว่าจังได
อันนี้ก็คักอยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันไหนล่ะอาจารย์
เนี่ยเนี่ยเป็นขวดตั้งอยู่เนี่ย
โอ้นี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตโอ้ยจะว่าผมว่าอาจารย์ตั้งไว้เห็นอย่างไรแต่ตัวนี้
นี่
อันนี้ไม่ยังก่อครับอาจารย์
ห้อยอันนี้เขาเอิ้นลักยมกาฝากลักยม
โอ้เขาเอิ้นกลางกาฝากบ้านเขาเอิ้นผากบ่
ผาก
เอ้าเดี๋ยวบางทั้งในคือเป็นโตเป็นโตก็ยังโตค้นโตกุมารทองแต่อาจารย์
อันนี้จะใส่แบบค้าขายด้วยเนี่ยเป็นตัวคน
น้ำมันอย่างอยู่ทั้งในอาจารย์
ห้อยน้ำมันจันทร์นะเนาะ
น้ำมันจันหอม
น้ำมันจันทร์หอม
น้ำมันจันหอมมหาเสน่ห์นี่
แมน
อุ้ย
เนี่ยตัวนี้สำหรับเมตตามหานิยมค้าขายนี่ดีด้วยเนี่ยตัว
ค้าขายสุดยอด
สุดยอดเพื่อนตัวนี้
โอ้ยมีอยู่จักอันพ่อกันบ่นอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองขวด
มีซ้ำนี่ล่ะ
มีสิบสองคู่
จ้ะ
ว่ากันบ่นอแม่พ่อค้าแม่ค้านี่เนาะแต่ว่าผมเคยได้ยินอยู่ดอกตั้งแต่พ่อแต่แม่ปุ่นนะเขาบอกว่าลักย่อมเนี่ยขันผู้ใดบูชาไปทำมาค้าขายนี่สุดยอดเพิ่นว่าอีพ่ออีแม่เว้าสู่ฟังลักย่อมเนี่ยขันผู้ใดเนี่ยเวลาพกไปน้ำเดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัยมีแนวสิเฮ็ดให้เป็นพี่สลีก
แม่นถูกต้อง
มันแม่นอีหลีบ่อาจารย์
โอ้ยแม่นนั่นแล้วเพราะว่าผักลักย่อมนี่ที่มีของเทวดาคุ้มครองอยู่เด้ตัวนี้
โอ้เป็นของศักดิ์สิทธิ์
เป็นของศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
ตะกี้อาจารย์เอาไว้ใส่คือบ่ออกมาโซ่ซะนะ
โอ้ยก็ไว้ทั้งกุฏนี่ล่ะเก็บไป
โอ้ยก็บ่บอกลูกศิษย์ลูกหาแน่เนาะก็จังว่าหาของดีให้ เอฟ ซี อยู่ก็ยังว่าอันนี้คันว่าแม่นว่าอยากสร้างสถานปฏิบัติธรรมนี่บ่เอาลงมาตัวนี้
จ้า
แปลแปลว่าของดีอยู่ทั้งกุฏนี่หลายอยู่ตัวนี่อาจารย์ไหม
หลายอยู่ตั้งแต่ไปธุดงค์มากก็ได้หลาย
ไปธุดงค์มาเพิ่นให้มาจังซี่บ่อาจารย์เฮ็ดมาตั้งแต่ไปธุดงค์น้ำธรรม
พอเฮาไปลางเทื่อเฮาก็ไปพ้อจังซี่นะ
อืม
ผากหันผากนี้เฮาก็เก็บมานำจังซี่นะผากย่อมผากลักผากหยังมีเบิดอยู่เด้
โอ้ไปไปพ่อนะ
ไปพ้อเฮาก็เอามา
ผากต้นลักจังเสีย
แม่น
ผากบักย่อมจังเสีย
แม่น
โอ้เนี่ยอยู่ในนี่คือผากลักกับผากยม
ผากลักกับผากยม
อื ม
นี่ล่ะ
นี่ครับ โอ้ของทำมาค้าขายสุดยอดแต่ไม่ว่าเดี๋ยวนี้ แต่สั่งผมอยู่นี่ยี่สิบตลับ นวดเนี่ยนวดบัวบางใบเนี่ย จะว่าให้ผมตั้งเสื้อไหมซะ นวดผัวฝรั่งว่าสันต่อ น้ออาจารย์
เอาจังสั้นก็ได้
ครับ
จ้ะ
นวดผัวฝรั่งซะอธิว่างสันแม่นบ่อาจารย์ แต่ว่าบัดนี้น้องน้องแมวนี่ผมก็ว่าสิมาเบิกไปให้ข้าเจ้าเพราะว่าเจ้าสั่งน้องแมวมา จะว่า ผมก็เลยมามาเบิกขวางละเบิกขวางสุยางสุแนวแต่ว่าเมื่อนี้มีแนวใหม่มากก็คืออ่าผักรักกับผักยมเนาะรักยมเนาะอาจารย์เนาะ
รักยม
เป็นมงคลทั้งธรรมะค้าขาย อ่า เอาติดตัวไว้ก็เป็นพิสลีก
แม่นพิสลีกน้ำ
อ่าพ้นไพ่วันต่อไปหลีกไพ่สุยางสิ่งสุยาง
จ้ะ
สิ่งบ่ดีที่เข้ามาในชีวิตเฮาเนี่ยให้ว่าแพ้ไพ่ไปเบิด
แค่
อันกำไรนี่แม่นหยังนี่อาจารย์ผมบ่เข้าใจอาจารย์มาว่าง
พอดีล่ะมาพอดีก็สิแจ้งนำพอดี
แจ้งแจ้งว่างเลยครับอาจารย์
แจ้งว่าว่าสิยกเสา ยกเสาศาลาเฮาเนี่ยศาลาปฏิบัติธรรมศาลารักษาเฮาเนี่ย
เอาที่ยกมือได้อาจารย์
ยกวันจันทร์นี่แหม
ยกวันจันทร์
แม่นว่าสิยกวันจันทร์นี่กำไรตัวนี้ก็ว่าสิไว้
เอามาให้บูชาสมครับ
บ่เอาไว้แจกเพิ่น
เอา โอ้เอาไว้แจกเพื่อนบ่แม่นบูชา
แม่น ม่วนบูชาเอาไว้แจกเพิ่นตัวเนี่ย
โอ้เอาไว้บูชาเนาะเอาเอาเอาไว้แจกเพื่อนบ่แม่นบูชา
แม่น เอาไว้แจกเพิ่น
ปกตินี่สองเก้าเก้าดิอาจารย์
จ้ะ
แต่ว่านี่ฟรีบ่
ฟรีค่ะ
โอ้อันนี้ได้ได้ฟรีครับ
ได้ฟรีเพราะว่าเมื่อวันจันทร์นี่เฮาก็สิยกเสาเอกเสาโท
วันจันทร์สิยกเสาเอกเสาโท
แม่นแต่ว่าเสาก็ได้สี่ต้นนึงดอก
เอาเสาหกก็ได้สี่ต้นสิยกจังไรอาจารย์ยกสี่ต้นสมอ
ก็ยกไปซะก่อน
เสายี่สิบต้นได้สี่ต้น
จ้ะ เฮาก็ยกไปซะก่อนยกซ้ำหั่น้ละเพราะว่าฤกษ์มันดีเด้
โอ ครับผม อืม
เมื่อนั้นเป็นฤกษ์ดีเด้
วันที่ยี่สิบที่ฮอดนี่มันบ่ครับ
แม่น เฮาก็สิเลี้ยงภูมินำก็สิใส่ผลไม้นำแน่เด้
เลี้ยงภูมินี่หมายถึงจังไรครับผม
เฮาก็
บวงสรวงนี่บ่อาจารย์
บวงสรวงเฮาจังซี่ล่ะ
บวงสรวงผลหมากรากไม้ถวายภูมิ
แม่นถวายภูมิผลไม้เก้าอย่างสินะ
มาสิบ่ดีอยู่บ่อาจารย์
แล้วก็สิเปิดดวงให้พร้อมเด้มื้อนั้น
เอ๊ะ ให้เอฟซีเพิ่นเว้าง่ายๆให้ผมเชิญชวน เอฟ ซี บ่
ก็อยากให้เชิญชวนอยู่จังซี่นะ
โอ้อยากให้เพิ่นเข้ามานำคือกัน
แม่นมาร่วมบุญนำกันจังซี่นะ
เอาเด้อบัดนี้ครับพ่อพี่น้องครับขออนุญาตเชิญชวน เอฟ ซี อย่างน้อยเด้อบัดนี้ครับผมผู้ใด อ่าที่เคยไปขึ้นเฮี้ยนขึ้นซ่านหรือว่ายกเสาเอกเสาโทเฮี้ยนแล้ว ผมเชื่อว่าหลายท่านหลายคนเคยไปยกเสาเฮี้ยนเสาเอกเสาโทนี่เคยไปยกแต่ว่า ยังบ่เคย ยกเสาศาลาปฏิบัติธรรมก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าถือว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเฮามีโอกาสได้มาร่วมยกเสาเอกเสาโทศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ยโอ้ถือว่า เป็นความโชคดีหลายได้อาจารย์
เป็นความโชคดีเพราะว่าโอกาสนั้นสิก็หายากอยู่เด้เนาะ
หายากครับอาจารย์
หายาก
อีกอย่างหนึ่งมาเมื่อนั่นเนี่ยสิถือเอาเลิกนั่นเป็นเลิกเปิดดวงเปิดโชคเปิดชัยให้ได้โชคได้ชัยน้ำกัน
แม่น
เนาะเพิ่นเข้ามาเปิดดวงอยู่ในงวดวังหนึ่งเพิ่นถือเจ็ดสามแล้วอาจารย์บ่หน่อยเด้ครับ
จ้า
วังหนึ่งหันก็ได้อาจารย์ปล่อยเจ็ดสามบ่เลขนางวังหนึ่งหัน
งวดนั้นก็ ก็ก็ปล่อย
เน้นเจ็ดสามด้วย
ห้าเจ็ดสามก็ปล่อยให้เขาเจ้าอยู่เขาเจ้ามาต่อดวงก็ได้ไปหลายคนอยู่
ครับผม อ
ญาติโยืมก็ได้แต่ว่าบัดนี้
ม
มื้อคืนนี่เด้บัดนี้
เมื่อคืนนี่
มื้อคืนเนี่ย
เอาเป็นยังอีกวะเนี่ยอาจารย์เมื่อคืน
เมื่อคืนนี่
มีหยัง
มีผู้มาหา
มีผู้มาหา
มีผู้มาหาแต่ว่าเขาเจ้าเข้ามาในศาลาก่อนเข้ามาในวิหารนี่ก่อน
มาจังไรคนคนบอกคือจังไรอาจารย์
คันว่าคนหมาเป็นหยังคือหอนนำก้นหมาเป็นหยังคือเห่าจังซี้นะ
โอ้ให้ว่าหมาหอนเป็นสายพุ่นน่ะ
หมาหอนเป็นสาย
อาจารย์เฮ็ดหยังอยู่ในในหน้าที่นั่น
ตอนนั้นนั่งสมาธิอยู่จังซี้นะ
โอ
นั่งสมาธิอ้ยู่
อาจารย์นั่งสมาธิอยู่
แม่น
ได้ยินหมาหอนซะบ่
ได้ยินหมาหอน
คือรู้ว่าเขาเจ้าจุดธูปซั่น
มันได้กลิ่นนั่นแหละเฮานั่งมันได้กลิ่นเด้
โอ้
ได้กลิ่นหอมๆคุ้มเลยสิ
จุดธูปอยู่ในศาลานี่
แม่น ในวิหารเนี่ย
โอ้ในวิหารนี่
ศาลาปฏิบัติจ้ะแม่น
นี่ติ ครับผม
บัดนี้พอสักพักหนึ่งมาเนี่ย
ครับ
ย่างลงไปหางลุมเด้บัดเนี่ย
โอ้
หมาก็แล่นนำก้นเด้บัดเนี่ย
ครับผม
หมาก็แล่นนำก้นนะ ก็เลยบ่กล้ามื่นตา มื่นบ่ได้เด้
ในเวลานั้นน่ะ
ในเวลานั้นเที่ยงคืนเนาะผู้ใดสิไปมื่นเนาะ
<laughs> โอ้ยบอกไปตัวตีบเนาะอาจารย์ก็ได้มื่นรวดเลี้ยวเนาะจะเป็นหยังเนาะ
โอ้ย
แห้งเลี้ยวหาแห้งพ่อคือว่าหั่นวะ
บ่คันมื่นนี่มันก็สิพ้อนะ
ครับ
ก็เลยหลับอยู่จั่งซี้แหล้ว
แล้ววันนี้มันเกิดจังไรบัดนี้
หูเย็นวาบ
หูเย็นวาบ
วาบบัดนี้ก็มาซิบไปบัดนี้ ซิบบอกเป็นตัวเลขเลยเนี่ย
โอ้ทิมบอกเลขนะ
แม่นอยู่ใน
และอาจารย์คิดว่าเป็นภูมิหรือเป็นผีหรือจังไรอาจารย์คิดว่า
จังว่า คิดว่าเป็น เป็นวิญญาณนะ
เป็นวิญญาณ
เป็นวิญญาณเพราะว่า เพิ่นเข้ามาใน นี่ได้ดิเขามามากราบพระมาจุดธูปจุด
โอ้กราบมาพระกราบกราบพระกราบหยังนี่เขามาได้
แม่น แสดงว่าเพิ่นต้องเป็นภูมิที่สูงแน่เลย
อืมที่เขามาในนี่ได้
แม่น
ก่อนที่ย่างลงไปบอกเลขอาจารย์นี่
ก่อนถึงยัง
แต่หมากับหอนเป็นไส้ยวงสละ
ก็ยังสั่นล่ะก็บ่กล้าเมินตา
อืม ครับผมแต่ว่าได้ยินเสียง
ได้ยินเสียง
เพิ่นบอกตัวใดบัดอาจารย์
ห้วยเพิ่นก็บอก ศูนย์ห้าเด้อ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
บอกศูนย์ห้าตัวเดียวเลย
แม่น
บุ้ย
เท่านี้ล่ะ บอกเสร็จบัดนี้ หันหลังกลับได้ยินแต่เสียงวืดพุ่นน่ะย่างอ้อมป่าไปมันไปทางหม้องเผาศพ
ควกควกไปที่ มาเฮาไปคือเก่าว่าบัด
หมาเห่าไปคือเก่า
ฮ้อนเป็นสายไปคือเก่าโอ้ยมาวัดได้หลายโอ้ยบอกมาขนคิงลูกเลยน้อยอาจารย์เนาะ
แม่น ผู้ละฮอดผู้ละฮอดหม้องเผาศพพุ่นน่ะจังเมินตาเด้บัดนี้
โอ
เออ้แสดงว่าเพิ่นไปแล้ว
ไปแล้ว เมื่อนตาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย
เลี้ยวแล้วเนาะก็ย้านอยู่คือกันเนาะ
โอ้ยอาจารย์ก็ว่าไปไปเดินธุดงค์ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำบ่ย่านมาย่านอยู่วัดเจ้าของวันนี้
ว่าอยู่วัดมันเป็นอาญานเด้อลางเทื่อเพิ่นก็มาหาเนาะมันก็เป็นอาญานไงลางเทื่อ
ครับ อืม
คันไปธุดงค์นี่มันก็ มันก็บ่มันก็เห็นอยู่มันก็พออันนั้นอยู่แต่ว่าเฮาก็ พอไปได้อดทนไปได้
ครับผม อ่าอาจารย์เว้าท่อมโตเนาะ อ่า เอา บ้านนี้ก็เรียนเชิญพ่อพี่น้องเด้อครับผู้ใด อยากร่วมการร่วมงานอยากร่วมเอาบุญเอากุศลเอาโชคเอาชัยนำกันสำหรับมาขอโชคขอชัยภูมิวัดป่าซาบ้านจอมศรีในวัน วันที่ยี่สิบเนาะมันถือวันอย่างอาจารย์วันจันทร์มั้
วันจันทร์จ้ะ
วันจันทร์ที่ยี่สิบเด้อพ่อพี่น้องครับผม
ให้มาแต่เช้าบอกเพิ่นแหน่
เมื่อนั้นเป็นมื้อเลิกดี อ่าเป็นถือว่าเป็นมื้อเลิกดีสุดยอดจนอาจารย์ ยกเสาเอกละไปว่าเลิกดีบ่ดีจนอาจารย์ยกเสาเอกละ ได้เสาแล้วสี่ต้นครับมีเจ้าภาพเสามาแล้วสี่ต้นสถานปฏิบัติธรรมเฮานะ ฉะนั้นแล้วก็เรียนเชิญพ่อพี่น้องที่อยากเข้ามารวมมาเอา กุศลเนาะเอาบุญเอาท่านมาเอาโชคเอาชัยเอาโชคลาภเมื่อนั้นอาจารย์ก็สิถือว่า เมื่อนั้นเป็นฤกษ์ดีก็สิถือโอกาสเปิดดวงให้ทุกท่านทุกคนที่เขามาร่วมงานเมื่อนั้น เปิดโชคเปิดชัยหลังจากงวดวันนึงเลขนั่งอาจารย์เข้าเจ็ดสามเด้อครับผมเข้าเจ็ดสามเต็มเต็มเอาเจ็ดสามตรงๆบ่ต้องกลับครับ เออแล้วสำหรับผู้ที่มาเมื่อนั้นครับผม อาจารย์เพิ่นก็สิ มอบ กำไลเป็นวัตถุมงคลซึ่งเอาออกจากพิธีครับผมที่มอบให้ฟรีโดยไม่ต้องเสียตังค์สักคนที่ใครมาร่วมงาน ครับผมนี่ครับให้สุขูสุคนโอ้ถือว่ากำไลนี่ตั้งแต่ว่ากำไลนี่ก็ดีเพราะแห้งเลยที่น้อยอาจารย์เนาะ
จ้า
คำว่ากำไรนี่ไม่มีขาดทุนเนี่ย
บ่ขาดทุนมีแต่กำไร
มีแต่กำไรเอาไปทำมาค้าขายเอาไป เสี่ยงโชคเสี่ยงชัยก็ถือว่าเป็นดี
จ้า
หกเก้าออกจากพิธีเนาะอาจารย์เนาะ
ห้วยเก้ามื้อแล้วเดะเนี่ย
อืม เก้ามือแล้วตั้งแต่ออกจากพิธีสวดเก้ามือว่าอาจารย์
จ้ะเก้ามื้อแล้วจ้ะเพราะว่าเฮ็ด
โอ้ของมงคลทุกสิ่งทุกอย่างนี่อาจารย์สวดอยู่เก้ามือเนาะค่อยออกมา
จ้า จ้า
ครับผม นี่ครับผู้ใดเข้ามานะครับผมตอนนี้อาจารย์เพิ่นก็ยังขาดเจ้าภาพเด้อพ่อพี่น้องขาดเจ้าภาพในส่วนผลหมากรากไม้ที่จะ บวงสรวงวันนั้นนะครับผลหมากรากไม้ ผู้ใดมีบักต้องแรงผู้ใดมีบักตากบก็เอามาเติมกันผู้ละหน่วยสองหน่วยนะครับอืมมาเติมกันถือว่าเอาบุญเอาท่านนำกัน อ่า ผลหมากรากไม้ ตอนนี้ยังมีไปอาจารย์มีเจ้าภาพมาเปลี่ยนผลหมากรากไม้อีกอย่างไปครับ
ยังบ่มีเลย
ยังบ่มีเนาะ
เงียบๆอยู่
กะ ผมก็ยังบ่ได้ลงคลิปเนาะเพิ่นบ่รู้เพิ่นก็คือว่าล่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ถือโอกาสบอกข่าวเราแจ้งพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สายบุญสุขูสุคนเด้ออยากเข้ามาร่วมถือว่าเมื่อนั้นเป็นมื้อดีที่สุดจนอาจารย์เอามื้อนั้นเป็นมื้อยกเสาเอกละไป
โอ้วันจันทร์วันจันทร์นี่เป็นวันเสน่ห์พร้อม
ผู้ใด โอ้วันจันทร์เป็นวันมหาเสน่ห์ด้วย
จ้า
อืมขันมาเปิดดวงมือนั่นก็ถือว่าเป็นดวงมหาเสน่ห์พร้อม
จ้า
อ่าเปิดเอาโชคเอาชัยมือนั่นก็ดี
ดีเลยจ้ะ
เนาะอาจารย์เนาะ
ดีเลยจ้ะ
เปิดดวงเอาโชคเอาลาภ
แม่นจ้ะ
อืม เอาครับผม นี่เด้อครับใจเย็นๆเด้อสำหรับพ่อพี่น้องที่ บูชา ในส่วนวัตถุมงคลเป็นนวดว่าจะเป็นนวด นางกวักนะครับนางกวักพันล้านนางกวัก เงินกวักทอง หรือว่าจะเป็นบัวบางใบสายล่างนะครับสายสวัสดวันต่อไป สายเมียฝรั่งวันต่อเว้าจังหนึ่งก็ได้ ว่าว่าจะเปลี่ยนหาแถว สาย ไปเข้าไปอุปถากเจ้านายหมายถึงว่าไปเป็นลูกน้องเจ้านายให้เปิ้นรักเปิ้นใคร่มีคนนิยมชมชอบ หันไปทางไหนให้เขายิ้มใส่ปุ้ยๆนี่ครับนี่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 หาแถว ครับผมเด้อ อืมเป็นนวดห้าแถวแต่ว่ามันมีขั้นตอนพิธีการใส่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ หลายท่านหลายคนว่าโอ้ยใส่นวดหรือว่าใส่วัตถุมงคลเนี่ยเป็นหยังคือเขาว่าดีอยู่ใส่เอาไปบูชาเป็นหยังมันคือบ่ได้โชคได้ชัยน้ำเขาจักเตียเป็นหยังคือบ่ได้สำเร็จดังใจ พ่อพี่น้องโทรมาถามผมได้นะครับ วิธีเอาของมงคลเข้าบ้านนี่มีเทคนิคเด้อพ่อพี่น้องเด้อคันว่ามีเทคนิคนี่ว่าโอ้ซื้อตัวซ้ำถือฟืนโดนหนึ่งล่ะเขาเฮียน อืมซ้ำถือฟืนโดนหนึ่งเขาเฮียนอันนี้บ่แม่นว่า เว้าใส่หน้าพระบ่แม่นจังซั่นครับผมอาจารย์เพิ่นก็สอนผมมาผมกะแต่ว่าเพิ่นเว้าบ่ได้ผมก็เลยเว้าต่อ นะครับมีเทคนิคอาจารย์บอกว่า ถ้าจะเอาของดีเข้าบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเอามาจากสำนักไหนก็แล้วแต่จะให้บังเกิดผลเนี่ย เอาเข้าบ้านต้องมีเทคนิคให้โทรมาถามแอดมินครับให้โทรมาถามผมนี่ละโลดอ่ะ ว่าเฮ็ดจังไดเอาเข้ามันสิมีโชคมีชัย เออ ครับผม มีเทคนิควันถอด แล้วก็นวดนี่ในส่วนหลายคนที่บูชาไปแล้วยังบ่ได้คาถาเด้อให้โทรถามผมเด้อคาถาเพราะว่าคาถาไม่สามารถที่จะเขียนให้กันได้ คาถาต้องท่องได้ด้วยปาก อืมท่องได้ด้วยปากแล้วเราก็เอาไป อ่าท่องให้ขึ้นใจก้อนสีใส่วิธีใส่ก็โทรถามผมเมื่อเก่านี่ละอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทเพิ่น เว้าให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นเว้าสู้ฟังแล้วผมก็จำได้แล้ว อ่าแต่นี่ของไม่ล่าสุดเพิ่นก็คือลักยมเพิ่งเอาออกมาครับเพิ่งเอาออกมาจากพิธีหลังจากที่ตัดสินใจอยู่เป็นแรมเดือนนะครับว่าสิเอาลงมาให้พ่อพี่น้องเฮาบูชาบ่ แต่ว่าก็โอดใจบ่ได้อยากให้พ่อพี่น้องได้โชคได้ชัยอยากให้พ่อพี่น้องขายของดีกับอีกอย่างนึง นอกเหนือไปกว่านั้นก็คืออยากเฮ็ดอยากสร้าง อาจารย์เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างตัดสินใจของรักของหวงจากกุฏิงัดออกมาเบิดครับตอนนี้ครับผมงัดออกมาให้พ่อพี่น้องเฮาได้บูชาเพื่อสิเฮ็ดที่สร้างสถานปฏิบัติธรรมต่อไป ไหนสิกุฏิ เฮ็ดให้พระภิกษุเพิ่นอยู่ตอนนี้มีพระภิกษุสิบสามรูปแต่มีกุฏิแค่ห้าหลัง พ่อพี่น้องก็ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมบางองค์บางรูปนะครับได้นอนเต็นท์อยู่ตามต้นไม้ได้นอนเต็นท์ อยู่กลางเดินนะครับผมพ่อพี่น้องไม่เห็นวัด มาด้วยตัวเองเมื่อนั้นมารวมพิธีก็มาเบิ่งดูว่าแอดนี่เว้าเป็นจังได คันว่ากุฏิเนาะ แอดมองไปแล้วบ่คือกุฏิจักเม็ดพ่อพี่น้อง แอด คิดว่าบ่ใหญ่ท่อศาล ภูมิพระภูมิบางทีด้วยซ้ำครับผม นอนบ่วิดหัววิดหางลังหม่อง เพิ่นเฮ็ดกุฏิ สาเหตุก็คือเพิ่นต้องการอยากให้ได้กุฏิหลายที่สุดงบประมาณมันหน่อยก็ต้องเฮ็ดประหยัดที่สุดเพื่อที่ให้พระสงฆ์องค์เจ้าครบ ทุกองค์ได้อยู่ ในกุฏิ ครับผม ฉะนั้นแล้วก็ ผู้สายบุญ ทั้งหลายเด้อครับผมเมื่อนั้นก็วันจันทร์นะครับมาเอาโชคเอาชัย อ่าพระปูพุ่มเพิ่นเพิ่นก็สิให้สู้ขู่สุคน เออเมื่อนั้นก็ มาบวงสรวงร่วมกันมาเอาโชคเอาชัย มาเอาสิริมงคลใส่โตเจ้าของ อ่ามาเปิดโชคเปิดลาภนำอาจารย์ เมื่อนั้นก็สิได้เลขนั่งพร้อมเด้อาจารย์เพิ่นก็สิบอกเลขนั่งพร้อมว่าเลขนั่งสิได้ตัวใดมาตัวใด อ่าก็มา เอาโชคเอาชัยนำกันเด้อพ่อพี่น้องครับผม อ่าผู้ใดมาบ่ถือก็ถามทางแอดมินว่าไปจังใดมาจังใดเนาะอยากไปเปิดดวงกับอาจารย์ อาจารย์สิเปิดรักษาเป็นทางการหลังจากที่วันยกเสาเอกรักษาคนเจ็บหลังปวดเอวผู้เจ็บไข้ได้ป่วยผู้ใดที่กำลัง ต้องการ จะรักษาอยู่ตอนนี้หลังยกเสาเอกแล้วเดินทางได้เลยครับผม เปิดดวง ก็จะเริ่มเปิดเป็นทางการนะครับผมเปิดเป็นทางการหลังจากมือยกเสาเอกแล้ว นะครับฉะนั้นแล้วก็ เอาเริ่มตัวละอาจารย์ มีคุณแม่เพิ่น ฝาก จตุปัจจัยมาอยู่เด้ออาจารย์เด้อ
จ้ะ
เพิ่น ฝากมาเป็นค่าแสงสว่างเพราะว่าเบิดวัดเบิดว่านี่มีหลอดไฟหลอดเดียวครับผมนี่เด้อที่ให้เบิ่งนี่ครับ นี่ครับเบิดวัดเบิดว่ามีหลอดไฟหลอดเดียวนี่นะครับ
จ้ะเพราะว่า
คุณแม่เพิ่นได้เบิ่งคลิป เออเพิ่นก็เลยเห็นแล้วเพิ่นก็เลย โอนจตุปัจจัยมาซอยพระอาจารย์เป็นค่าหลอดไฟให้แสงสว่างติดหลอดไฟซื้อสายไฟได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั่นเด้อว่าซั่นเพิ่นก็ โอนมา ห้าพัน บาท
จ้ะ
คือคุณแม่สิริวิมล อ่าบ่แม่นสศิวิมลตัวครับคุณแม่สศิวิมลเพิ่นก็อนุโมทนามา ห้าพัน ครับอาจารย์เด้อ
สาธุสาธุนำเพิ่นเนาะ
แล้วก็ ครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ผู้ใจบุญสุนทานผู้เพิ่นถือเลขเจ็ดสามนำอาจารย์นั่นล่ะ
อืม
เอ่อเพิ่นก็ร่วมอนุโมทนาบุญมานำ
จ้ะ
ก็เป็นปูนเป็นทรายมานำรวมแล้วเป็นเงินหมื่นหนึ่งเด้ออาจารย์เด้อ
จ้ะสาธุสาธุเนาะ
ครับผมก็สิขออนุญาตมอบให้อาจารย์เลยเนาะ
จ้ะ
ครับผม เอาบัดนี้ตัวเลขก็ได้แล้วเด้อครับพี่น้องในส่วนเลขอาจารย์ก็ได้
สาธุ
ศูนย์ห้าบ่อาจารย์
ศูนย์ห้า
ครับผม
ศูนย์ห้าเพิ่นบอกว่าศูนย์ห้าจังซี่นะ
อืม ครับผมศูนย์ห้าตัวเดียวโคโล
ศูนย์ห้าตัวเดียวโคโล
โอ้
หูเย็นวาบพูนะ
โหเย็นว่าผู้นี้ โอ้คักอยู่ดอกเนาะ เอา วันนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละเนาะบัดนี้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมถ่ายคลิปไว้ประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้ววันนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ก็สิขอพรจากอาจารย์ให้คุณแม่สัตย์ศรีวิมลจักหน่อยครับผม
จ้า รับพรเด้อคุณแม่เด้อที่ผม เอฟ ซี สุขุสุคนที่ร่วมบุญมาเนาะ
ครับผม
ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา อภิวาทนาสีเดสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธ
สาธุ
ุ